สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ่อก่อนอื่นเราจะขอแนะนำตัวนะครับ เราเป็นสมาชิกของคริสตจักรพลานุภาพชีวินนะครับ วันนี้เราอยากจะมาถ่ายทอดในเรื่องการเจิมด้วยไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ จากคริสตจักรพลานุภาพนะครับ ก่อนอื่นเราขอแนะนำตัวก่อนนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมบอยครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผมโจ้สรพันธ์ครับนะครับ
ครับผมเฮงนะครับผมสุภาสิทธิ์นะครับ ก่อนอื่นจะขอสอบถามพี่โจ้ที่มีประสบการณ์ในการเจิมด้วยไฟพระวิญญาณจากอาจารย์แม่นะครับ ผู้นำจิตวิญญาณที่แท้จริงของเรานะครับผมมีประสบการณ์อย่างไรบ้างครับ
คืออันดับแรกนะครับต้องต้องอธิบายก่อนนะครับว่าเพิ่งจะเป็นคริสเตียนได้ประมาณหนึ่งปีหกเดือนนะครับแต่ก่อนหน้านั้นก็เป็นอยู่ในศาสนาเดิมนะครับเราเองก็ไม่ได้รู้จักหรือว่าไม่ได้เข้าใจในเรื่องของไฟพระวิญญาณคืออะไรนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์คืออะไรเราไม่เราไม่ไม่เคยรู้เรื่องมาก่อน
ครับ ครับ
เคยแค่ได้ยินว่าคือศาสนาหนึ่งแล้วก็มีพระเจ้านะครับมีพระเยซูนะครับ วันหนึ่งได้เข้ามาที่นี่ก็ภรรยานะฮะชวนเข้ามานะครับหลังจากที่เขามาได้ประมาณ ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วผมตามมาสัปดาห์ถัดมานะครับสิ่งที่ผมเห็นครั้งแรกก็คือว่าผมเห็นมีศิษยาภิบาลนะฮะสบยืนอยู่แล้วก็มีการร้องเพลงนมัสการเป็น home church นะครับครั้งแรกในชีวิตที่เข้ามาก็ ซึ่งจะต่างจาก church โบสถ์ที่เคยเห็นในภาพยนตร์นะครับครั้งแรกที่เราเห็นนะครับเราก็มีความรู้สึกเรางงนะครับแต่ว่า สิ่งสำคัญที่สุดที่เห็นในวันนั้นก็คือว่า เรามีความเชื่อในเรื่องของพระเจ้าอยู่บ้างแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เข้าใจอะไรนะครับเออลองเดินเข้าไปดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างเหมือนกับอยากทดสอบอะครับว่าเป็นไปได้เหรอคุณจะมีพลังอะไรที่จะมาอาจารย์เขาจะมีพลังอะไรมาแตะเราแล้วทำให้เราต้องล้มได้อะไรประมาณนี้
ครับ พี่โจแล้วมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับการเจิมบ้างไหม
ก็วันนั้นพอเดินเดินเข้าไปครับรู้สึกว่าเดินดูดอะไรบางอย่างเดินดึงดูดอะไรบางอย่างครับ แล้วพอเข้าไปยืนที่หน้าอาจารย์แล้วก็เราก็อธิษฐานเลยครับเราก็เราก็ปล่อย ลองปล่อยปล่อยวางทุกสิ่งนะครับขณะที่เดินเข้าไปหาอาจารย์นะครับขอขอช่วยประทานหรือว่าช่วยส่งพลังอะไรมาให้ข้าพเจ้าด้วยเพราะว่าอยากจะรู้ว่ามีจริงหรือมีมีอยู่จริงหรือเปล่านะครับตอนนั้นนะครับ
ครับ
แล้วพออาจารย์เดินเข้ามาแล้วก็อาจารย์อธิษฐานให้แล้วก็เริ่มแตะที่ตัวผมนะแรกๆผมก็ รู้สึกว่ามันจะร้อนร้อนหรือยังไงบอกไม่ถูกนะครับแต่สิ่งที่รู้สึกได้มากที่สุดก็คือว่าตัวเราจะค่อยๆหดเล็กเล็กลงครับพอสักพักหนึ่งนะสิ่งที่ผมรู้สึกว่าอะไรบางอย่างที่กำลังมาผมก็ไม่เข้าใจนะครับตอนนั้นเท้าเราไม่ค่อยติดแตะพื้นแล้ว
เท้าลอยเลยใช่ไหมฮะ
แล้วก็เราก็ เราเราเราต้านไม่ไหวแล้วแล้วผมก็ล้ม ก็หายไปเออผมก็รู้สึกเออมาแล้วเชื่อแล้วนะครับแล้วผมก็ล้มลงไปนั่นคือครั้งแรกที่ที่รู้สึกได้ครับผม
ครับ ครับผม ครับ ครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ของพี่โจ้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวขอเชิญพี่บอยครับผม
ก็สำหรับผมนี่เป็นสมาชิกของคริสตจักรพลานุภาพชีวิตก็น่าจะประมาณ แปด เดือน นะครับ ก็ครั้งแรกเลย คือต้องเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วภรรยาผมเนี่ยเป็นสมาชิกที่คริสตจักรพลานุภาพชีวิตอยู่แล้ว แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยภรรยาผมป่วยเป็นโรคมะเร็งนะครับ เราก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขา นะครับ ว่ามี การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของภายนอก แล้วก็เรื่อง เอ่อการรักษาอะไรต่างๆดีขึ้น เราก็สังเกตว่ามันมีพัฒนาการใน ในในแง่มุมที่ดีขึ้นหลายครั้ง แต่เราก็ยังยังไม่ได้มีความเชื่อมากนักนะครับ ประกอบกับช่วงนั้นเนี่ย
ครับ
เอ่อเราเองอ่ะมีความรู้สึกว่าเหมือนเราตัวคนเดียว เราก็พยายามแบบประคับประคองชีวิตคู่
ครับ
ให้อยู่รอด ให้ได้มากที่สุด จนกระทั่งมันมีเหตุการณ์การหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับผมก็คือว่า เอ่อมันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมเกิดการไม่สัตย์ซื่อกับภรรยาของผมเอง จนกระทั่งเราพลาดนะครับ เราพลาดจริงๆ เราก็เริ่มมองกลับไปดูที่ตัวเอง นะครับ มองกลับไปดูที่ภรรยา
อืม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ได้เข้าไปคุยกับภรรยา แล้วภรรยาก็บอกผมว่า ลองมารับเชื่อ ดีไหม ผมก็เลยตัดสินใจมารับเชื่อกับอาจารย์อ้อศิรินาถถาวรรัตน์นะครับ ซึ่งวันวันที่เข้ามารับเชื่อกับอาจารย์อ้อเนี่ย ผมบอกเลยว่าวันนั้นเนี่ย เอ่อหลังจากที่ผมรับไฟแล้วเนี่ย ความรู้สึกของผมวันนั้นก็คือว่า ตัวผมนี่ร้อนไปหมด แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับผม ในวันรุ่งขึ้นน่ะนะครับ มีเหตุการณ์หลายๆอย่างเปลี่ยนผมไปในทิศทางที่ดี
อืม
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการพูดคุยกับภรรยา เรื่องความรู้สึกถูก fulfill โดยโดยพระเจ้าเข้ามาโดยอัตโนมัติ แล้วในวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่ผมมีความสุขที่สุดเลยนะ ผมบอกเลย ทำงานด้วยด้วยด้วยความสุขใจมากๆอ่ะ มันเหมือนกับความคิดหรือว่าสติปัญญาอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย มันไหลออกมาเยอะมาก หลังจากนั้นเนี่ยผมตัดสินใจเลยว่าผมรับเชื่อพระเจ้าแล้วก็บอกภรรยาผมว่าสุดสัปดาห์นี้ผมจะเข้ามารับ การเจิมในวันที่ผมเข้ามาที่คริสตจักรพลานุภาพชีวินวันวันแรกเลยนะ หลังจากที่ผมได้รับการเจิมน้ำมันจากอาจารย์อ้อแล้ว ความรู้สึกของผมวันนั้นก็คือว่า ตัวผมถูกยก น้ำตาผมไหลโดยไม่รู้ตัวนะ แล้วก็ล้มลงไป ความรู้สึกของผมวันนั้นจริงๆอ่ะ ผมเหมือนกับว่าหัวใจผมถูกเปลี่ยน โดย พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ทรงเปลี่ยนความคิดของผมอะไรแทบทุกอย่างเลยในใจ หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพูดคุย ซึ่งปกติก็เป็นคนพูดจาขวานผ่าซากอยู่แล้ว ดีขึ้นแบบโดยอัศจรรย์ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นกับผมหลายๆอย่างมากมาย
ขอบคุณพระเจ้าครับผม
นะครับ
อันนี้คือประสบการณ์ที่พี่บอยได้
ใช่ครับ
ได้รับการเจิมโดยพระวิญญาณนะครับ
เจ้า
ต่อไปก็เป็นประสบการณ์ของผมนะครับ ของผมเนี่ย เอ่อของผมเนี่ยตอนที่รับเชื่อครั้งแรกเลย ไม่ได้รู้จักการเจิมโดยพระวิญญาณอะไรเลยนะครับ
นานยังครับเป็นคริสเตียนปี
ก็ สามปีกว่าแล้วครับ
ครับ
ครับ ซึ่งผมเนี่ย เหมือนกับจะแอนตี้ด้วยซ้ำ
อืม
นะครับ ในการเจิม ด้วยไฟพระวิญญาณ ไม่ได้ เชื่อมั่นตรงนี้ เชื่อมั่นตัวเอง เชื่อมั่นใน
อืม
พระคัมภีร์เล่มเดียวกันแต่ว่าการตีความหมายการสอนนี่ต่างกัน
อืม ครับ
พอพอมาทบทวนจริงๆแล้วก็คือว่า พระคัมภีร์บอกให้เราเจิมด้วยไฟพระวิญญาณ
ครับ
พระเยซูก็ทำ แต่ทำไมที่อื่นเขาไม่ทำกัน
อืม
ก็เลยสงสัย ก็เลยมาหาอาจารย์มาวันแรก ที่ผมได้รับการเจิมโดยไฟพระวิญญาณของอาจารย์นะครับ ผม ไม่รู้เลยว่าผม นานมากกว่าผมจะล้ม เพราะว่า
อืม
ผมเชื่อว่าพระเจ้า น่าจะชำระผมหนักอยู่ฮะ เพราะว่า อาจารย์บอกให้ชูมือแบบนี้ชูสูงๆ มันเหมือนสายฟ้าลงมาสองมือนี่นะครับ
อ๋อครับ
จนเท้าผมลอย จนปัจจุบันเนี้ยก็ไม่ยากแล้วครับ ว่าพระเจ้าน่าจะรู้จัก เราดี
อืม
ตั้งแต่ต้นแล้วเพียงแต่ว่าพระเจ้ารอเวลาที่จะเรียกเรามารับใช้นะครับ
ตั้งแต่ต้น
ผลของการเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เปลี่ยนแปลงความคิดของเราเนี่ยเยอะมากนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ย ที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการเจิมด้วยไฟพระวิญญาณเนี่ยได้เข้ามา เรียนรู้ในการที่จะเจิมด้วยไฟพระวิญญาณ นะครับ จากทางทางโบสถ์ของเราเนี่ย นะครับ ได้มานมัสการกับพี่น้องได้มาเรียนรู้พระคัมภีร์ ซึ่งพระคัมภีร์เนี่ยเป็นความจริงนะครับ และเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณนะครับ อยากให้ทุกท่านได้ทราบว่าการที่เราเป็นคริสเตียนเนี่ย ไม่ใช่เรื่องศาสนาครับ
ครับ
นะเป็น
เป็นความจริง
มันเป็นความจริงนะครับผม อยากให้ทุกท่านเข้าใจในในตรงนี้นะครับ ก็ฝากทุกท่านมาแค่นี้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ
พระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ
พระเจ้าอวยพรครับ
สวัสดีครับ
พระองค์ทรงเลือกบอยไว้แล้วเป็นลูกของพระเจ้า พระองค์ไม่ยอมให้วิญญาณชั่วมารซาตานแตะต้องพระองค์เจ้าค่ะ เวลานี้พระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์
โปรดเจิ
ประทับตราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์
มเรา เจิมใจ
เจ้าเป็นคนของเรา
เรา
เจ้าเป็นลูกของเรา
ด้วยฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์
นิจนิรันดร์กาลตั้งแต่บัดนี้จนนิจนิรันดร์กาลขอตราประทับนั้น strong พระองค์เจ้าค่ะ
โปรดเจิ
strong in Jesus name
ม เราไฟแห่งพระ
ขอพระองค์ทรงประทับตรา
วิญญาณ
อยู่เหนือโจ้ชายผู้นี้พระองค์เจ้าค่ะที่วิญญาณชั่วไม่สามารถจะทำร้ายเขาต่อไปไม่ว่าจิตใจร่างกาย
โปรดเจิ มเรา
และจิตวิญญาณพระองค์เจ้าค่ะ
เจิมใจ
ขอพระองค์
เรา
ตีตา
ด้วยฤทธานุภาพยิ่งใหญ่
ประทับตราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า
ของพระองค์
ณบัดนี้พระองค์เจ้าค่ะฮาเลลูยา